วิธีเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียน มุม 60 องศามีค่ากี่เรเดียนครับ ทำยังไงดีไม่ยากเลยนะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า 180 องศาเนี่ยมีค่าเท่ากับพายเรเดียน จากนั้นเราก็จะเทียบบัญญัติไตรยางศ์เขาว่าถ้า 180 องศามีค่าเท่ากับพายเรเดียน 60 องศาจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ยังไงครับ เราก็ต้องเอา 60 คูณกับอะไรครับ คูณกับพายก่อนนะ จากนั้นก็หารด้วยตัวซ้ายบนตรงนี้ครับ หารด้วย 180 60 เนี่ยตัดกับ 180 มันจะได้ 3 นะครับ ดังนั้น 60 องศาจะมีค่าเท่ากับพายส่วน 3 เรเดียน ง่ายๆ แค่นี้เองครับ อันนี้ลองอีกสักข้อหนึ่งสิ มุม 45 องศามีค่าเท่ากับกี่เรเดียนครับ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ เริ่มจาก 180 องศามีค่าเท่ากับพายเรเดียน ดังนั้น 45 องศามีค่าเท่ากับเอา 45 คูณกับพายก่อนนะ จากนั้นหารด้วยอะไรครับ หารด้วยตัวซ้ายบนตรงนี้ก็คือ 180 45 ตัดกับ 180 มันจะได้ 4 ดังนั้น 45 องศามีค่าเท่ากับพายส่วน 4 เรเดียนนั่นเอง ใครสนใจเรียนพิเศษกับพี่ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะ